ไปโรงเรียนทุกวัน เพลงของน้องสตังหนัง ดี เอ็ม วี เพลิน cover version ต้นฉบับ น้องนออ คุรุรินจังรักการไปโรงเรียนทุกวัน คุรุรินจังไปโรงเรียนกับเพื่อนๆรักโฆษณาสามสิบวินาทีเปิดเทอมวันแรกของเวฟอันนั้นบีชุติการบางแดง วันเกิด เก้ากุมภาพันธ์ ฉันรักโฆษณาสามสิบวินาที อันนี้นิตยาแซ่เติน คุรุรินจังไปโรงเรียนกับเพื่อนๆ เพื่อนๆทำได้คุรุรินจังทำไม่ทำได้ เพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ทำได้ คุรุรินจังเก่งกว่าเวฟและสาวสิวนิตยาแซ่เตินเฮลโลเคนโก้ไมเคิลเก่งลูปี้ก็เก่งเพื่อนๆก็เก่งไปโรงเรียนทุกวันมิตตี้เรียนหนังสือกับครูไมเคิล โปรแกรม and the Gang หนัง ดี เอ็ม วี เพลินไปโรงเรียนเวอร์ชั่น น้องสตางค์หนัง ดี เอ็ม วี เพลิน เพลงน้องนออ ทุกคนก็ต้องไปโรงเรียนเปิดเทอมวันแรก เรียนอย่างตั้งใจเรียน ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียนเก็บสมุดวาดเขียนที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูใจดีทุกคนได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนพักแข้งนอนความนอนควายจันตอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้นก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องตายายที่ยังสบายพักผ่อนรัวรัว กลับบ้านมาปวดหัวรู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้วอังคารได้เรียนกันแล้ววันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้เอียนแล้ววันพฤหัสแล้วมาเริ่มกันเป็นไป ไปกินหมูกระทะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียนที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูใจดีทุกคนได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบาย เดินก็แค่บางครั้งงอนงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้นก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนรัวรัว กลับบ้านมาปวดหัวรู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้วอังคารได้เรียนกันแล้ววันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จันทร์ได้เรียนนอนแล้วพ่อแม่เราเรามาแล้วมาแล้วเรากลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้วอังคารได้เรียนกันแล้ววันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้เรียนแล้วพ่อแม่เราเรามาแล้วมารับเรากลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ ทูพีซหมายถึงใส่แค่ตุ้มหูแล้วก็รองเท้าไงสามีติตรา โป๊กกะลาล่า ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนกับเป็นโฟกัสกับข้าวหอมเหมือน บี เอ็ม กับเวฟเปียบ โป๊กกะลาล่าอาบน้ำคอหรือหลายเบอร์ยี่สิบเก้าไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสกับข้าวหอมหน้าเหมือน บี เอ็ม กับเวฟเปียบ
ใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนาโนเพียวซิง
ไข่ดาวไข่เจียวน้องโฟกัสน้องข้าวหอม
ชีวิตแอฟได้ทำทุกอย่างที่อยากทำและใหม่แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจน
โฟกัสแกง
พลัส วิตามิน อีวิตามินอี
โป๊กกะลาล่าไข่ดาวไข่เจียวทำแบบนี้หน้าตาทั้งสองเหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนเบียร์กับเวฟเปียบ
มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระลองเลย
สามีติตรา ทำร้ายนักยาทวินส์ถ้ามันเกาะฟรุตตี้บามอซัมเปียบ โป๊กกะลาล่าอาบน้ำคอหรือหลายเบอร์ยี่สิบเก้าโป๊กกะลาล่าไม่น่ารักเลย นี่เบียร์นี่เวฟ โป๊กกะลาล่าเป็นไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมเหมือนเบียร์กับเวฟเปียบ โปรแกรมแอนเดอร์แก๊งหนังดีเอวีเพลินไข่ดาวไข่เจียวโฟกัสข้าวหอม อยู่กับน้องกันแค่สองคนน้องก็ซุกซนจนพี่ต้องปวดหัวให้ทำเสียงกบแล้วก็ทำเสียงวัวรอตั้งหลายตัว พี่เหนื่อยนะรู้ไหม เล่นอยู่นานจากเช้าจนสายยังขอพี่ชายขี่หลังอีกสักทีเท่านั้นไม่พอบอกขออีกได้ไหมบอกว่าอยากให้ พี่ทำกับข้าวให้กิน และเข้าในครัว เจอไข่ไก่อยู่สองฟอง หันมาถามกับน้องวันนี้จะกินเมนูอะไร หนูชอบไข่ดาวสีขาวสีแดงกินแล้วแข็งแรงพร้อมไปโรงเรียนเลยเชียวแต่พี่ไม่เอาตอนเช้าต้องไข่เจียวกินแล้วฉลาดเฉลียว พี่ไม่กินไข่ดาวหนูจะเอาไข่ดาว พี่ก็จะเอาไข่เจียว นั่นยาว เขาเขาพูดที่ว่าเปียกโป๊กไข่เจียวเป็นสุกี้แซ่จ๋าและล่าไข่ดาวรัตภูมิแซ่ลี หนูชอบไข่ดาวสีขาวสีแดงกินแล้วแข็งแรงต้องไปโรงเรียนเลยเชียวแต่พี่ไม่เอาตอนเช้าต้องไข่เจียวกินแล้วฉลาดเฉลียว พี่ไม่กินไข่ดาวหนูจะเอาไข่ดาว พี่ก็จะเอาไข่เจียวโฟกัสและล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย แปลงร่างเป็นไข่เจียวไข่ดาว ทำแบบนี้เหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือน บี เอ็ม กับเวฟเปียบ ไข่เจียวไข่ดาวแสนอร่อยของโฟกัสกับข้าวหอม โป๊กกับลาล่าแปลงร่างเป็นไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ โป๊กกับลาล่าไม่น่ารักเลย นี่ บี เอ็ม นี่เวฟ โป๊กกับลาล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบแปลงร่างเป็นไข่เจียวไข่ดาว โป๊กไข่เจียวเสียงภาคสุกิแซ่จ๋าวและล่าไข่ดาวเสียงภาครัฐภูมิแซ่ลี โป๊กไข่เจียวโฟกัสบีเอ็มและล่าไข่ดาวข้าวหอม เวฟ เวฟกับ บี เอ็ม โป๊กกับและล่ามาสุกิกับรัฐภูมิ เลขห้าสี่นรชนแซ่ฟุ้ง โป๊กกับและล่าไม่น่ารักเลยนี่แม่โกนี่อาม่านี่ บี เอ็นนี่เวฟโป๊กกับและล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนโฟกัสกับข้าวหอมมาเบียกับเวฟเปียบ โป๊กน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา ยิ้มแย้มแจ่มใสกับการเล่นโป๊กกับลาล่าไม่น่ารักเลยนี่เบียร์นี่เวฟ อย่าเห็นแก่ตัว เพลงของบอยกฤษยพงศ์ อันนี้คีมไง
Sensodyne Repair Protect ด้วยพลังโน
อย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วงแก่เป็นอย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วง อย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วงแก่เป็นอย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วงอย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วงแก่เป็นอย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วง อย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วงแก่เป็นอย่าเห็นแก่ตัวอย่าห่วงแก่เป็น เพลงเด็กเล็ก แปรงฟันกันเถอะนิเวศ และสอนสิบนิตยาแซ่เติน อันนี้วิภาลสิงห์อ่านนลินายัน แปรงฟันกันเถอะ อันนี้วิภาลสิงห์อ่านนลินายัน เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นึกว่าสะพลที่สุดการหนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนรู้ใจอยู่ ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน แปรงให้ดีทุกซี่เลย แปรงฟันอย่างน้อยสองถึงสามนาท ที ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันทนแรงแรงนะ
ใช้
ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ เอาล่ะพวกเรา เรามาแปรงฟันทั่วปากกันดีกว่า
เริ่มต้นที่
เริ่มต้นที่
ฟันบนขวา
ฟันบนขวาด้านนอก
หนูเป็นเด็ก
โนรีฉีดวัคซีนหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบ
ต่อไป
ต่อไป
ฟันหน้าบน
เมื่อฟันหน้าบนด้านนอก
ทุกซี่เลย
เดต้าบานี่กับโนรีบานี่ไม่ได้ด้วยแล้ว
ต่อไป
น้ามาบอลกับบีเอ็มต่อไป ฟันบนซ้ายด้านนอก โนรีฉีดวัคซีนหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบ
ต่อไป
ต่อไปฟันล่างซ้ายด้านหน้า
ต่อไป
ต่อไป ฟันหน้าล่างด้านนอก ฟันต้นจีนด้านนั้นยังเป็นใบมิ้น
ฟันล่างขวาด้านนอก
ฟันล่างขวาด้านนอก
ต่อไป
ต่อไป
ฟันบนขวา
ฟันบนขวาด้านใน
ต่อไป
ต่อไป
ฟันหน้าบน
ฟันหน้าบนด้านใน
แปรงฟันอย่างน้อยสองถึงสามนาที
ต่อไป
ต่อไป ฟันบนซ้ายด้านใน
คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน
ต่อไป
ต่อไปฟันล่างซ้ายด้านใน
ต่อไป
ต่อไป
ด้านใน
ฟันหน้าล่างด้านใน โนรีฉีดวัคซีนหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบ
ต่อไป
ต่อไป
ฟันล่างขวาด้านใน
ฟันล่างขวาด้านใน
ต่อไปขั้นสุดท้ายแปรงลิ้น
ต่อไปแปรงลิ้น
เอาละพวกเรา
เอาล่ะพวกเรา หลังจากแปรงลิ้นเสร็จแล้ว
บ้วนฟองออกก่อน
บ้วนฟองออกก่อนนะคะ
บ้วนฟองออกก่อน
บ้วนฟองออกก่อนโนรีฉีดวัคซีนหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบ ทุกคนยิ้มสวยๆทุกคนฟันดีทุกคนฟันสวยบ้วนน้ำครั้งเดียว
บ้วนน้ำครั้งเดียวนะครับ บ้วนน้ำครั้งเดียว
บ้วนน้ำครั้งเดียวอย่าเพิ่งกินอะไรอีกครึ่งชั่วโมง
ครับ
แปรงฟันให้มันถูกวิธีวางแป ทุกคนฟันสวยทุกคนฟันขาวสะอาด
ว้าว
ฟันดีไหม
พวกเราเก่งมากๆเลยครับ
ฟันดี
อย่าลืมนะครับ
ทุกคนฟันดีฟันสวยเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสัไลเดอร์เด็กผู้ชายที่สุดในการคุณตามแล้วเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ววิดีโอเพลงแปรงฟันสิบสองด้านอันนี้วิภาลสิงห์อาจนลินายัน
ปรบมือให้กับตัวเองด้วยคร บ
ทุกคนฟันสวยทุกคนฟันดีทุกคนฟันสะอาด ทุกคนก็ต้องเป็นฟันขาวสะอาดให้หมด ฟันสะอาดดี ทุกคนฟันสวยฟันน่ารัก ทุกคนฟันขาวสะอาดยิ้มแฉ่ง พระเยซู เพลงเด็กเล็กๆเพลงเด็กสรรเสริญพระเจ้า ชัยรัตน์เทียกเทียมฮิปโปไทเกอร์ทรอชไทเกอร์เป็นชัยวัฒน์ไทเกอร์กลัวผีหอยทั้งเงาหน้าตาเหมือนชัยวัฒน์เปียกหมายี่เก้านิ้วชนันถูกแล้ว เด็กเล็กๆอย่างเราทั้งหลายพระเยซูทรงรักมากมาย พระองค์นั้นเปรียบเราทั้งหลายเป็นดังชาวสวรรค์เบื้องบน หากมีใครอยากรู้จักสวรรค์ ให้มีใจรื่นเริงเบิกบานไม่ปองร้ายไม่คิดโกงใครๆแต่มีใจเมตตาปราณีเด็กเล็กๆอย่างเราทั้งหลายพระเยซูทรงรักมากมาย พระองค์นั้นเปรียบเราทั้งหลายเป็นดังชาวสวรรค์เบื้องบน เด็กเล็กๆอย่างเราทั้งหลายพระเยซูทรงรักมากมาย พระองค์นั้นเปรียบเราทั้งหลายเป็นดังชาวสวรรค์เบื้องบน หากมีใครอยากรู้จักสวรรค์ ให้มีใจรื่นเริงเบิกบานไม่ปองร้ายไม่คิดโกงใครๆแต่มีใจเมตตาปราณีเด็กเล็กๆอย่าง เราทั้งหลายพระเยซูทรงรักมากมาย พระองค์นั้นเปรียบเราทั้งหลายเป็นดังชาวสวรรค์เบื้องบน บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลย ถ้ามันกอดฟรุตตี้บาร์มอซัมเปียเลขเจ็ดเป็นจูนเขาทำอะไร เด็กดีมีวินัย เด็กเอ๋ย เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กดีบาร์บี้ผีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยเจ็ดเป็นจูนเขาทำอะไร โครงการเด็กไทยดูดีมีพลานามัย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โครงการ โภชนาการสมวัย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ภูมิใจเสนอ โครงการเด็กไทยดูดีเพลง เด็กดีมีวินัยแกมเด็กดีมีวินัย นี่นรชนแซ่ฟุ้ง เดี๋ยวนี้หญิงไม่มิ้นอยู่หมู่สิบเขาทำอะไรเก่งกับหนูดีเก่งเสียงผ้าเด็กชายนรชนแซ่ฟุ้ง หนูดีเสียงผ้าเด็กหญิงกัญญารัตน์แซ่จ๋าวแกมเด็กดีมีวินัย ภารกิจเด็กดี เด็กดีต้องมีวินัยจำเอาไว้ เด็กดีต้องมีวินัยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกทีปลื้มทุกที จดจำไปเลยจากนี้ต้องมีวินัย เย้เย้เย้ เย้ เย้ เก่งเป็นเวีย ถึงแม้ในวันนี้เราจะยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ยังคงเป็นแค่นักเรียนแต่ก็เรียนอย่างตั้งใจ ตั้งใจจะเป็นเด็กดี ของใครๆครูเคยบอกเราไว้ เด็กที่ดีต้องมีวินัย เมื่อเราเติบโตขึ้นมาก็จะพาประเทศไทยให้ก้าวไปไกลกว่าเดิม แม้บางครั้งบางครามาทำได้ตามใจเราเท่าไรแต่อย่างน้อยก็ได้ทำให้ทุกคนได้มั่นใจ ว่าเราได้เป็นเด็กดี เด็กดีต้องมีวินัยจำเอาไว้ เด็กดีต้องมีวินั ยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกทีปลื้มทุกที จดจำไปเลยจากนี้ต้องมีวินัย เย้ ป้าป่าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด็กชายแซ่จ๋าว แม้ว่าในวันนี้มองทางไหนก็ดูวุ่นวายทุกคนต่างทะเลาะกันเด็กอย่างฉันไม่เข้าใจเมื่อไรจะพอสักทีนะผู้ใหญ่ ครูเคยบอกเราไว้หากทุกคนนั้นมีวินัย และซื่อสัตย์สามัคคีรู้หน้าที่ประเทศไทยต้องไปได้ไกลกว่านี้ แม้บางครั้งบางคราไม่อาจทำได้ตามใจเราเท่าไรแต่อย่างน้อยก็ได้ทำให้ทุกคนไว้มั่นใจ ว่าเรานั้นเป็นเด็กดี เด็กดีต้องมีวินัยจำเอาไว้ เด็กดีต้องมีวินัยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกที ปลื้มทุกที จดจำไปเลยจากนี้ต้องมีวินัย มีวินัย นิเวีย ถ้าทุกคนวันนี้มีวินัยสังคม คงสดใส ขึ้นทุกวันร่วมมือกันวันนี้ ด้วยมือเธอและฉัน จะทำวันนั้นให้กลับมาดี ครั้งทุกคนวันนี้มีวินัยสังคมคงสดใส ขึ้นทุกวันร่วมมือกันวันนี้ ด้วยมือเธอและฉัน จะทำวันนั้นให้กลับมาดีครั้ง มีวินัยเด็กดีต้องมีวินัยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกที ปลื้มทุกที จดจำไปเลยจากนี้ต้องมีวินัย เกมเคลียร์ total หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์เด็กดีมีวินัย บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำแบบนี้หมายเจ็ดเป็นหญิงทักษะออน โครงการเด็กไทยดูดี เพลงเด็กดีมีวินัย เด็กดีนะจ๊ะลูกเป็นคนหัวดี